หน้าที่ของ เฮลิคอปเตอร์เวลาเราออก ไปยุทธการรบหรืออะไรก็แล้วแต่ครับหน้าที่ของเขาคืออะไรครับ
ครับผม หน้าที่เป็นตาระยะไกลให้กับเรือ
เป็นตาระยะไกล
ถูกต้อง เวลาเรือจับ Echo ในเรดาร์ในจอเรดาร์จับ Echo ได้ Echo หนึ่ง
อืม
ครับ
สงสงสงสัยเขาว่าเขาเป็นข้าศึกไหม
เออ
เรือไม่สามารถจะเข้าไปใกล้เพื่อพิสูจน์ได้ เพราะว่าถ้าเป็นข้าศึกจริงจะโดนอาวุธระยะไกล
อืม
อืม
จะใช้ฮอ
บินไปดู
บินไปดูครับ มันจะมียุทธวิธีของฮอที่บินหลบเรดาร์
อืม
แล้วก็ เมื่อถึงเวลาแล้วก็จะทำการพิสูจน์ทราบ
อืมว่าแบบเรือลำนั้นเป็นอะไรหรือว่าวัตถุตรงนั้นเป็นอะไร
แล้ว โอ้ ถูกต้องว่าอ่า อันนี้เป็นข้าศึกแน่นอน ก็จะส่งข้อมูลมาให้ทางเรือทำการใช้อาวุธต่อไป
ครับ ระยะที่แบบจะเริ่มใช้ฮอในการบิน จากเรือนี้ประมาณ
ห้าสิบไมล์
ห้าสิบไมล์ทะเล
ไมล์ทะเล ก็ประมาณเกือบร้อยโล
ใช่ไหมครับ เกือบร้อยกิโล
ก็หนึ่งจุดแปดกิโลเมตร เท่ากับหนึ่งไมล์ทะเล
ฮะ
เกือบร้อยกิโลในการที่ใช้บินออกไปแล้วก็กลับมา
ครับผม
อยู่บนเรืออีกหนึ่งครั้ง
เป็นระยะระยะ ปกติ normal ส่วนใหญ่ก็เขาก็ออกไปไกลกว่านั้น
ของ อ๋อแต่ส่วนใหญ่ระยะอยู่ที่ร้อยร้อยไมล์
ร้อยห้าสิบไมล์
ห้า
ห้า
ถึงร้อย
สิบไมล์
สิบไมล์ แต่ผมไม่เคยเห็นครั้งแรกกับเครื่อง
ซูเปอร์ลิง
ซูเปอร์ลิง
มีในประเทศมีแค่สองตัวครับ
มีสองลำ
เพราะเราซื้อมาแค่สองลำซื้อได้แค่สองลำว่างั้นลิงสองลำเนี่ยสามารถซื้อฮอเบลได้ห้าตัว
โอ้โหฮอเบลนี่คือเป็นที่เราเห็นเห็นกันอยู่
เบล อ่าใช่ทางทหารลายพรางที่เห็น
ทุกวัน
ครับ
ปกติซื้อได้
ห้าตัว
ห้าตัว
แต่นี้ได้มาแค่สอง
ได้แค่สอง
ตอนนี้ครับผมก็ กำลังจะ take off ครับจาก เรือหลวงนราธิวาสนะครับ ก็อยู่บน เฮลิคอปเตอร์ครับซูเปอร์ลิงฮะ ตอนนี้รอคำสั่งครับจากเรือหลวงนราธิวาสครับ เพื่อจะ take off ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนฟ้ากันครับ แล้วก็เก็บภาพของการลำเลียง สิ่งของครับจาก เรือรบนะครับของกองทัพเรือไทยนั่นเองฮะ